สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ วันนี้พร้อมขายหนึ่งคันนะครับ นูโว ห้า วาย ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี หกสาม นะครับ ทะเบียนกทมนะครับ สีตรงเล่มนะครับ โอนขนส่งใหญ่ได้เลยนะครับ รถสวยทรงดีนะครับคันนี้ ชุดสีสวยนะครับ สีเทานะครับ สวยนะครับ ปั๊มบนฐานดำแท้นะครับ ฝาแอน ไม้หน้าเขียว สภาพเบิกครับ เบิกครับ ไม้สวยๆเลย สวิตช์ไฟ เบ้ากุญแจร้อยยี่สิบห้าแท้นะครับ ชิ้นดำสภาพสวยนะครับ เบิก สภาพเบิกอะเอาจริงแล้วสภาพเบิกเลยครับ คันนี้สวยเลย ชิ้นดำสวย ตะกร้าหน้าแท้นะครับ ชุดหน้าฟีโน่แท้นะครับ จานแต่งนะครับ ปั๊มล่างฟีโน่ สายถักเอิญนะครับ ตัวนูนสวยๆ ไฟหน้าไฟหลังติดครบนะครับ ท่อเมกผ่าหมกนะครับ ครอบท่อน้ำเงินนะครับ ล้อ Excel หน้าหลังนะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี Max ซิ่ง สองร้อย หน้าหลัง โช้คหลังไว้แท้ๆนะครับ ครอบแข็งครบนะครับ คันนี้สวยนะครับ ห้ามวายตัวเก่าแท้นะครับ ไม่ตอกไม่ตัดนะครับ เดิมๆ ไม่ตอกไม่ตัดนะ เดิมเลย สวยๆ อาตาได้ฟังนะครับ รถลูกห้าแปดชักสามนะครับ คาบู เอ็น โฟร์ หมกกองนะครับ ลูกโซชักสามแหละ กล่อง เอ พี ไอ นะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ได ไดดำใหญ่นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ท่อหมก เครื่องไม่ดังนะครับ เข้าเหวี่ยงไม่ดัง ก้านไม่ดังนะครับ ท้ายไม่หอนนะครับ คันนี้ขับดีนะครับ บิดติดมือนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบ ไฟหน้าติดนะครับ ต่ำสูงใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ ตามนี้ครับ รถบิดติดมือ